ส่วนที่จังหวัดสงขลานะคะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะมีการลงพื้นที่ไปสำรวจแนวชายฝั่งหมู่ที่ 5 นะคะ หลังจากที่มีการถูกคลื่นนะคะ กัดเซาะพร้อมกับส่งเครื่องจักรค่ะเข้าไปช่วยเหลือค่ะ นายไพเจนมากสุวรรณค่ะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนายกิตติพงศ์สิงห์ทองค่ะ ผู้อำนวยการส่วนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาแล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะ ลงพื้นที่ไปตรวจดูสถานการณ์ของคลื่นกัดเซาะบริเวณแนวชายฝั่งในพื้นที่หมู่ที่ 5 ตำบลชิงโคค่ะ อยู่ที่อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา ขณะที่มีการเกิดขึ้นนะคะ มากัดเซาะตลอดแนวชายหาดค่ะ จนทำให้ต้นสนล้มระเนระนาดตลอดทั้งแนว แล้วก็ได้รับความเสียหาย อีกทั้งได้รับแจ้งจากผู้นำท้องถิ่นนะคะ ว่าให้ทางอบจ.สงขลาค่ะ ลงมาสำรวจเพื่อที่จะมาร่วมกันหาแนวทางในการแก้ไข โดยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็กล่าวนะคะว่าตรงนี้ค่ะได้มีการลงพื้นที่มาในวันนี้ก็เป็นชายหาดนะคะ เป็นแนวชายหาดค่ะ เป็นชายทะเลที่ติดกับหาดแก้ว แล้วก็ได้รับผลกระทบจากคลื่นในช่วงของฤดูมรสุมที่เข้ามาค่ะ จนทำให้ต้นสนบริเวณนี้ค่ะ ล้มระเนระนาด ก็ได้มีการ รับเรื่องแจ้งนะคะ มาจากผู้นำท้องถิ่นค่ะ ว่าอยากจะให้อบจ.สงขลาค่ะนำเครื่องจักรมาจัดการเก็บซากนะคะ ของต้นไม้ของขยะของต้นสนที่ล้มระเนระนาดไปตอนนี้ แต่เนื่องจากว่าในขณะนี้ก็ยังคงมีคลื่นลมแรงค่ะ จึงไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ในตอนนี้ค่ะ
ก็คาดว่าประมาณเดือนมีนาคมนี้ครับ จะให้ทางสำนักช่างขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานำเครื่องจักรลงมาจัดเก็บต้นไม้เหล่านี้ และจะทำการปรับภูมิทัศน์ตลอดแนวชายฝั่งทั้งหมด ตรงบริเวณนี้ครับ ให้กลับเป็นชายหาดสวยงาม และเพื่อเป็นที่พักผ่อนของพี่น้องประชาชนในจังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงต่อไป สำหรับชายหาดที่โดนคลื่นลมในฤดูมรสุมกัดเซาะในครั้งนี้ เป็นไปตามธรรมชาติ มีผลจากการก่อสร้างจึงทำให้เกิดการกัดเซาะ โดยเฉพาะมีสิ่งก่อสร้างที่ลุกล้ำลงไปในทะเลทำให้เกิดการกัดเซาะขึ้นมา แต่ถ้าเป็นพื้นที่ที่ไม่มีเจ้าของ เป็นพื้นที่สาธารณะ เราก็ปล่อยให้ธรรมชาติปรับสภาพของมันเองได้ครับ